โคพาเมอร์โยนมาลูกนี้โดนโหม่งสกัดแล้วโล่งๆโขกโอ้โหนำเร็วมากครับผ่านมายังไม่ถึงสองนาทีเลยครับนิโคลัสแจ็กสันครับมงให้กับเชลซีบุกนำไปแล้วอ่าแล้วอยู่คนเดียวด้วยครับจังหวะให้ต่อมาโคพาเมอร์ประตูโล่งๆก็เรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ครับโอ้โหเชลซีขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โหนับหนึ่งเลยครับสำหรับโคพาเมอร์กระโดด
เอาละครับมาดูเอเก้มาดูเอเก้ซัดเองแล้วฉลับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ สามสอง ครับผู้แต่ฝั่งวูฟนั้นวิ่งมาประท้วงผู้ตัดสินอยู่นะครับโอ้โหมาดูเอเก้ครับซัดลูกนี้นี่เชลซีนำอีกครั้งหนึ่ง ตรงกลางไคเซโดโมงได้ครับแล้วขวาว่างเลยครับเอาละครับพาเมอร์พาเมอร์จี้เข้าหาพาเมอร์ไหลมามาดูเอเก้ยิงแล้วโอ้โห สี่สอง ครับโอ้ซัดลอดขาโจเซ่ซาเข้าไป
เอาละครับตอน
เดอร์ตี้ โกเมสอ้าวโกเมสไปเสียบอลครับแล้วจังหวะนี้ไหลไหมโล่งๆแฮตทริกหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห มาดูเอเก้ครับยิงคนเดียวสามประตูครับเชลซีนำห้าประตูต่อสองแล้ว เปโดเนโตอ้าวเนโต จังหวะนี้เสียบอลแต่ว่ายังได้อยู่ดูเบอรี่ฮอล อ่าครับพาเมอร์คืนกลับมาที่เนโต้มีความเร็วอยู่แล้วครับเนโต้มองข้างในเนโต้หักย้อนกลับมาโล่งๆแปแล้วก็โอ้โหหกประตูต่อสองครับเจ้าเฟลิกซ์ครับทำประตูที่หกให้กับเชลซีได้
โอ้โหกลับมาร่วมทีมครั้งที่สองนี่ลงมาในนัดนี้ใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับเชลซี
มาดูเอเก้มีพาเมอร์มีแจ็คสันครับมีเนโต้มาดูเอเก้ทำไงไหลต่อมาที่พาเมอร์จิ้มมาหน้าประตูเรียบร้อยสิครับแบบนี้ หนึ่งศูนย์ ครับนิโคลัสแจ็คสัน
โอ้โหแล้วโต้กลับมาแบบเร็วฟ้าผ่าเลยครับเชลซีครับ แจ็คสัน จิ้มง่ายๆเลยครับเมื่อ
โควิล ซานโชอีกทีหนึ่งเจอเราคราวนี้ จะผ่านได้ไหม ยัดมาพลิกได้เอ็นกุนคูเอาไปได้เอ็นกุนคูยิงโอ้โหเชลซีหนึ่งศูนย์เลยครับ โอ้โหเชลซีได้ประตูจากตัวสำรองครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู
โอ้โหบทจะได้ได้ดื้อๆเหมือนกันเลยครับ โอเกมที่มันตื้อตันไปหมดทั้งสองทีมครับกับการส่งบอลเข้าสู่ตะข่าย
ไม่ติดเซฟของโรเบิร์ตซานเชสได้โอกาสทักทายก่อนครับเอาครับขึ้นมาจังหวะนี้ของเชลซีทางฝั่งซ้ายครับ
บอลอยู่ที่นิโคลัสแจ็คสันจี้มาเรื่อยครับแจ็คสันยิงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบทจะได้ก็ได้ง่ายมากครับนิโคลัสแจ็คสันครับยิงให้กับเชลซีขึ้นนำไปแล้ว
นาทีที่สี่ครับโอ้โหยังไม่สี่นาทีด้วยครับนิโคลัสแจ็คสันกด
ให้ สั้นๆกันดีและแทงต่อมาตรงนี้หลุดเลยครับความเร็วมีแจ็คสันหลุดเดียวแล้วดีโอ้โหสองศูนย์เลยครับโอ้โหบทจะได้ก็ถือว่าเฉียบขาดจริงๆครับลูกที่สองของนิโคลัสแจ็คสัน
โอ้แทงทะลุช่องมาแล้วกลายเป็นนิโคลัสแจ็คสันหลุดเข้ามายิงไม่เหลือแล้วครับ สองศูนย์ อย่างรวดเร็วเลยครับและ
แม่ก็ไม่ผ่านอีกครับโอ้โหคูคูริยายังดักไว้ได้สวย แล้วอู้ผู้สินให้เล่นต่อจังหวะได้เปรียบครับแจ็คสัน speed มาแล้วแล้วมากันเพียบเลยครับจังหวะของเชลซีดึงจังหวะรอมาที่โคพาเมอร์ยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห สามประตูต่อศูนย์ครับจากโคพาเมอร์
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับแนวรับของเวสต์แฮมนี่โดน
ตัวที่ยืนใกล้กับโคพาเมอร์เป็นเปอร์วิสเอสตูปิยานนะครับตัวสุดท้ายดัมเว็บสเตอร์ก็
เอาหลุดเดียวครับแจ็คสันแจ็คสันเอียงแล้วไหลพาเมอร์ซัดเรียบร้อยครับตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จนได้ครับนาที ยี่สิบเอ็ดข่าวหมดนะครับดูซ้ายของพาเมอร์เรียบร้อยครับมาหลอกมุมได้ไม่มีปัญหาครับเชลซี แป๊บเดียวครับตอนนี้แซงนำ สองหนึ่ง นาทีที่ ยี่สิบแปด ครับจากจุดโทษของโคพาเมอร์ พาเมอร์ซัดลูกนี้สุดยอดครับแฮตทริก สามหนึ่ง ครับ โอ้โหมีทั้ง open play จุดโทษและฟรีคิกโดยตรง
ผู้ซ้ายของโคพาเมอร์ครับมุดเข้าสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นแฮตทริกครับในช่วงครึ่งชั่วโมง พลิกกลับมานำไบรตัน สามหนึ่ง ครับ
หลอดเลยเอนโซดักได้ครับ คืนมาแล้วซานโช ซานโชไหลตามช่องซ้ายพาเมอร์เรียบร้อยครับ สี่สอง เหมาคนเดียวสี่ลูก
สี่สิบนาทีครับยิงสี่ลูกแล้วบอลจากจอร์ดอนซานโชครับเป็น แอสซิสต์ที่สามครับของจอร์ดอนซานโช ในสามเกมแรกกับเชลซีครับ
ให้โคพาเมอร์ หาช่องเข้าครับพาเมอร์มาดูเอเก้มาดูเอเก้เหลี่ยมเดิมครับซ้ายแล้วก็ยิงลูกนี้บอลฉลับเรียบร้อยโอ้โหตีเสมอจนได้ครับจากมาดูเอเก้
บอลมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ว่ามันก็พุ่งเข้ามุมเหมือนกันนะครับเอาละครับกลับมาตีเสมอได้ค่อนข้างเร็วนะครับจากที่ฟอเรสต์ออก
ย้อนมาครับ บอลมาที่ กุสโตอีกครั้งหนึ่ง กุสโตทะลุมา ไคเซโดจ่ายขึ้นมาให้แจ็คสันหลุดครับแจ็คสันกระชากไปแล้วจังหวะดูเสียบเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ล้ำหน้าก่อนล้ำหน้าก่อนครับเหลื่อมไปนิดหนึ่งครับนิโคลัสแจ็คสันเก็บมาได้ กุสโต ให้กับพาเมอร์ พาเมอร์หมุนตัวแล้วจ่ายทะลุตัดหลังมาสวยมากครับจังหวะนี้เนโต้เนโต้ถึงก่อนด้วยเขาเขตโทษข้างหน้ามีแจ็คสันยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้เชลซี อู้จังหวะจ่ายยอดเยี่ยมมากครับตั้งแต่โคพาเมอร์มาครับ กลับมาตั้งกันใหม่ครับโรบินแชร์ ไปที่ลิฟาเมนโต อืมมิซักจะไขว้ตรงนี้อ้าวครับหลุดมาเชลซีขึ้นมาแล้วครับพาเมอร์พาเมอร์ซ้ายมีเนโต้ขวาก็มียิงก่อนเลยครับเรียบร้อยหูยยิงสวยมากครับทะลุเข้าไปเลยครับ โอ้โคพาเมอร์ครับสองต่อหนึ่งโอ้โห
เลือกมากลางโค้งมาบอลแถวสองยิงสวนทางโอ้โหตีถือว่าได้โดยไกเซโดครับหนึ่งหนึ่งโอ้โห
โอ้บอลเข้าข้อดีจริงๆครับสี่นาทีเท่านั้นหลังจากแมนยูไนเต็ดนำไปก่อนครับ
วนมาที่ เนโต้ เอนโซ ทางซ้ายกันในโต้อาในช่องในซ้ายก้มหน้าปั่นลูกนี้ก็ตีเสมอได้โอ้โหมันจะมาครับของทางเชลซีโอ้โห
โอ้แล้วเนโต้ครับสมังจริงๆครับ เท้าซ้ายของเขาครับประตูแรกของเนโต้ใน Premier League ในสีเสื้อน้ำเงินของเชลซี
ซีเหมือนกันว่าจะบีบสูงหรือเปล่าแล้วฉกได้ไหมจังหวะนี้เบียดอยู่แล้วก็ยังชิงจังหวะอยู่บอลสองยังเก็บได้เข้าสายดีเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ โอ้โห จังหวะนี้ความแข็งแกร่งเลยครับของนักแจ็คสันครับเชลซีบุกนำแล้ว
แล้ว
บอลของคูคูเรย่า คูคูเรย่าง้างไหมหยอดโดมาลูกนี้ได้โขกโอ้โหมือเดียวโมกอีกทีนึงก็เรียบร้อยครับโอ้โหต้องสองดาบครับเอนโซเฟอร์นันเดสโขกให้กับเชลซีหนีเป็นสองต่อศูนย์
จังหวะแรกนี่โขกแล้วไปติดเซฟของเฮอร์แมนเซนแต่ว่าไม่พ้นทางปืนของเอนโซเฟอร์นันเดสครับนี่เท่ากับว่าวันนี้นี่เขาทั้งยิงแล้วทั้งจ่ายเลยนะครับ ผู้เล่นของเลสเตอร์เนี่ยไปเสียสมาธิจากจังหวะที่มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่แล้วครับแต่ว่าเชลซีไม่หยุดเกมให้และเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับแบบนี้นี่เชลซีน่าจะคลายความกดดันแล้วครับโดยเฉพาะชนคนนี้แหละครับเอนโซมาเรสกา
บวกการผู้ตัดสินปล่อยครับเอาละครับแล้วก็คูคูระยะเปิดเข้ากลางบอลฉลับได้ยิงโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ เชลซีครับใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีขึ้นนำแอสตันวิลล่าไปแล้ว
โอ้โหจากคนเดิมแล้วครับนิโคลัสแจ็กสันนี่เป็นประตูที่แปดของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ครับออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับนิโคลัสแจ็กสัน เนี่ยครับสมกับที่ได้
มาถึงโคพาเมอร์แล้วรอตัวเติมไหลมาลูกนี้เอนโซดีดแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับสองต่อศูนย์
แล้วเป็นแอสซิสต์ของโคพาเมอร์นะครับโอ้โหจับดีแล้วก็ยิงดีจริงๆครับเอนโซเฟอร์นันเดสโอ้โหนำไปสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ
เอ๊ยังไงครับไหลมาซ้ายของโคพาเมอร์โอ้โหเรียบร้อยครับยิงลูกนี้หมดจดจริงๆครับโคพาเมอร์สามประตูต่อศูนย์
โอ้โหนี่คือประตูฝังใส่แอสตันวิลล่าแล้วครับวันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับโคพาเมอร์
คนเล่นกับลูกนิ่ง เปิดโด่งมาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เซอร์ติซาซี่นะครับทำให้ทางด้านของเชลซีขึ้นนำครับ
เมอร์เรียกเตะมุมแล้วสุดท้ายก็ได้ประตูเลยแต่ตรงนี้แหละครับเอาแล้ว
อืม ขโมยมาแล้วครับแล้วเน่งๆไอ้คุณครูแปดนิ่มๆเลยครับโอ้โห บอลจะเสียมาเสียง่ายๆนะครับบอลจากปากประตูตัวเองครับบอลที่ออกจากผู้รักษาประตูลัมลี่เนี่ยแหละครับ ให้มาสวยและเคลื่อนที่แล้วนะครับเอนโซ ชาวเฟลิกซ์เนี่ยครับยังมาต่อนะครับขวาสุดมาดูเอเก้เอาล่ะพื้นที่มีครับหันหน้าใส่แล้วมาดูเอเก้มาดูเอเก้ยิงลูกนี้โอ้โห เมื่อเอาเห็นเห็นเลยครับชาวเฟลิกซ์ยัดให้แล้วพอได้เงยหน้านี่โยกนิดเดียวนะครับปั่นซ้ายเข้าเสาไกลเชลซีไปแล้วครับ สามหนึ่ง ครับ ขึ้นมาดีเลยนะครับเอนโซทะลุมาอีกแล้วเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูดึงเข้าสายแต่ไม่ทันได้ยิงซ้ำเป็นทางด้านของโคพาเมอร์ครับ โอ้ จ่อจ่อเข้าไปครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับโชแล้วขวามีซานโชให้ไหมให้แล้วครับซานโชเข้าขวายิงโอ้โห โอ้ ยัดเข้าเสาแรกหายเลยครับโอ้โหเจดอนซานโช มาดูเอเก้วันนี้เนี่ยยิงได้ก็จริงนะครับแต่ซานโชที่ตีมือเปลี่ยนลงมาก็ได้เหมือนกันครับ
แต่แหวกกลางมาแล้วแล้วยังหนีไม่ได้ด้วยมีโอกาสได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเอาละครับเชลซีไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง พาเมอร์โอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็น สองสอง ครับเชลซี
พุ่งผิดทางครับเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นี่จริงๆจะว่าไปต่อให้พุ่งถูกทางก็ไม่รู้จะเซฟได้หรือเปล่า
ขอลุยแล้วพาเมอร์ล็อกเจอ สามสี่ คนแต่ยิงติดบล็อกแล้วก็บอลเข้ามาได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับยิงให้เชลซี แซงนำแล้วครับสามประตูต่อสอง
โอ้โหด้วยซ้ายเข้าไปอย่างสุดสวยเลยครับเอนโซเฟอร์นันเดส
เอาละครับพาเมอร์วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โห สุดๆครับมั่นใจแล้วก็ยิงเข้าไปครับชิปนิ่มๆครับสี่ประตูต่อสองแล้วครับเชลซี
มาที่มาดูเอเก้ตั้งป้อมแล้วเปิดยอดเข้ามาคุกอะไรที่โขกด้วยครับโอ้โห คูคูเรย่าครับ ตัวเล็กที่สุดครับในกลุ่มนักเตะที่อยู่ในกรอบครับโอ้แต่มงได้ครับ
โอ้โหแล้วก็เราได้เห็น
แจ็คสันลากว่าแจ็คสันแต่งแจ็คสันซัดตรงนี้ สองศูนย์ ครับมาจนได้ นิโคลัสแจ็คสัน
โอ้โหในที่สุดก็ แก้ตัวจาก การพลาดโอกาสทองไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทำให้เชลซีนี่เจอแรงกดดันจากเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาอยู่พัก
ยัดเข้ามาพาเมอร์พาเมอร์พลิกได้พาเมอร์แต่งเข้าซ้ายพาเมอร์ซัดลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห เนียนมากครับโคพาเมอร์
โอ้โหเหลือกินเหลือใช้จริงๆครับพลิกบอลยิงลูกนี้ครับ ทำเหมือนง่ายเลยครับพาเมอร์
เจดอนซานโชจี้เข้ามาหาอีกทีหนึ่งจะหลบคริสติชัดจะหลบสองโอ้โหไหลมาสวยพามายิงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โอ้โหเชลซีขึ้นนำจากโคพาเมอร์
โอ้โหกลายเป็นการเข้าทำที่ ง่ายดายเหลือเกินครับจังหวะนี้ของเชลซี ก็คงจะต้องชมตั้งแต่จังหวะของ จารอนซานโชแหละครับที่หลอกเกมรับของพาเลสมาได้ตรงช่วงครึ่งสนาม
โอ้โหร้ายจริงครับแจ็คสันเอาละครับและให้มาช่องนี้โคพาเมอร์ได้เดี่ยวแล้วครับปั๊มหลอกแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห มาต้องย้อนมาให้เครดิตแจ็คสันเลยนะครับอู้จังหวะโดนทั้งหน้าทั้งหลังแต่หนีมาได้ครับ
โอ้โหเจอผู้เล่นบอลมัดล้อมสองสามคนแต่แกเอาตัวรอดไปได้เฉยเลยนะครับแล้วก็นำไปสู่ประตูขึ้นนำของเชลซีลูกนี้เลยครับ
แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหริชเจมส์ตีสวยกับเชลซีได้แสดงเป็น สองสอง ครับบอลเสียบโคนเสาไกลเข้าไปเลย
โอ้โหลงมาก็ถือว่าเป็น super sub เลยนะครับแล้วก็ยิงลูกนี้ได้เฉียบขาดเลยครับสำหรับริสเจมส์เอาละครับทำให้เชลซีเนี่ยมีความหวังที่จะเปลี่ยนเป็นสามไปเลยนะครับ ลูกนี้เนี่ยเหมือนกำแพงของบอลมัดก็ดูจะไม่ค่อยพร้อมด้วยนะครับ เนี่ยเลือกปั่นอ้อมมาแล้วโอ้โหดันโก้พยายามจะหม่งสกัดก็ไม่โดนด้วยนะครับ เขาเรียกว่าสะใจทั้งพี่ทั้งน้องครับพี่ชายยิงได้น้องสาวก็ดีใจครับ
ครับจะเปิดมาเนโต้หยอดเข้ามาลูกนี้เคลียร์ได้ ลิสเจมส์ซัดลูกนี้ไปบดแล้วก็จ่อจ่อยิงนี้หนึ่งศูนย์หรือเปล่าล้ำหน้าไปก่อนครับโอ้โหว่าโทซินเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง อ้าวครับเป็นประตูครับมาเชลซีขึ้นนำครับจากประตูของโทซิน แล้วจังหวะตวัดยิงนี่ครับฮูเรย่าโอ้โห สองหนึ่งครับ อูบอลเช็ดจากดูบริฮอลครับแล้วไปถึงฮูเรย่าพอดี
โอ้โหแล้วเป็นอีกครั้งนึงครับที่มาคูริยานั้นตัดเข้ามาเพิ่มเป็นตัวลุ้นในกรอบเขตโทษแล้วก็ทุกอย่างพอดีพอดีครับ ในจังหวะที่
เปิดเข้ามาพาเมอร์ ได้โขกก่อนลงพื้นแล้วก็สามหนึ่งเลยครับโอ้โห ง่ายเลยครับลูกนี้ มาด้วยแก้มงที่จะบนเส้นเลยครับ
พอดงมา เสีย ครึ่งลูกของคูซานอฟเสียท่าแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็หนึ่งศูนย์โดยดูเก้โอ้โหเชลซีขึ้นนำเลยครับ
โอ้โหถือว่าเป็นการเริ่มต้นแบบฝันร้ายเลยนะครับของซิตี้แล้วก็คูซานอฟด้วยครับ
เปิดเข้ามาแล้วขึ้นโขกเป่าบอลติดเท้าเอนโซซัดลูกนี้ติดบล็อกอีกครับเนโต้อีกทีเรียบร้อยเลยครับตอนนี้หนึ่งหนึ่งโอ้โห ต้องยิงสองสามครั้งครับกว่าจะได้ประตูตีเสมอครับเชลซี เนโต้ยอดมาที่เสาสองไม่มีใครครับบอลข้ามไปถึงคูคูเรย่า กลับมาที่พาเมอร์ พาเมอร์โยกมาซ้ายพาเมอร์กระชากแล้วเปิดยัดเข้ามาฉลับเอ้าเป็นประตูครับอุ้ย โอ้ยสองหนึ่งครับเชลซีพลิกนำและโคพาเมอร์
เนโต้ออกไปทางขวาครับคราวนี้ดวลกับมาร์เซนกระชาก ใช้ความเร็วครับถึงเส้นหลังเปิดมาแล้วเป็นประตูเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโดยเอนโซเฟร์นันเดส
โอ้โหเข้าชาร์จแบบไม่มีตัวประกบครับเอนโซเฟอร์นันเดส
บอลมาเสาแรกได้ขึ้นตรงนี้ของทางโตซินเสาสองสวนทางได้โดยเอ็นคูคูอาแล้วครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ของทางเชลซีทะลุช่องมาโอกาสของทางเอ็นคุนคู เนโต้มาให้เป็นซ้ายของเนโต้ครับซ้ายเสาแรกนี่ครับมาต้องได้อย่างนี้ สองศูนย์ ที่เชลซีทิ้งห่างออกไป เป็นเนโต้บรรจงบรรจงมาให้โควิวโอ้สวบเลยครับ สามศูนย์ โอ้โห
อ่านี่ขยานมาแล้วไล่โขกเต็มๆครับ
ซ้ายมา สี่ห้า คน คุสโต ด่านแรกเจอดิบลิง รอรอไหลต่อให้กับเจ้าหนูเทลิกจอส จอสสับตัดละหักข้อมามามีทางคูเรย่าเอาละครับประตูที่สี่มาแล้วไอ้ที่คูเรย่าละครับ คูเรย่าซัดลูกนี้ก็โอ้โหบอลจะขึ้นนำขึ้นนำแบบมาคูเรย่าซัดเลยครับโอ้โห
โอ้นี่ยิงได้อีกแล้วครับกูกูเรย่า
ให้กับพาเมอร์พาเมอร์หยอดเข้ามาแล้วขึ้นโขกเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เชลซีขึ้นนำครับเอนโซเฟอร์นันเดส
โอ้โห นี่ครับ ในที่สุด โอกาสที่เชลซีสร้างได้เรื่อยๆก็คว้าไว้จนได้ครับจากลูกโหม่งระยะเผาขนของเอนโซเฟร์นันเดส จ่อจริงๆครับแล้วคราวนี้วิคาโดช่วย
กลายเป็นโทซินอาราบิโอโรด้วยนะครับก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวดูว่าการยืนจะเป็นอย่างไรครับ
มาดูจังหวะนี้ก่อนครับที่ตะลุยขึ้นมาหนึ่งมาแล้วครับโอ้โหแล้วแก้ตัวได้ครับเชลซี มาคูคูเลยา
โอ้โห ตอนแรกข้างสนามนี่ครับ
พาเมอร์ครับให้มาซานโช ซานโชยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหสามเหลี่ยมสองประตูต่อสองเจดอนซานโช
โอ้โห นี่ครับบทจะได้ก็ได้แบบนี้เลยครับ โอ้โห สำรองที่ส่งลงมาสิบนาทีครับ โจดอนซานโชครับตีเสมอกับเชลซีได้สำเร็จครับ
บาหยอดไปจะพักลูกนี้โดนสกัดมาแล้วยิงตีเสมอจนได้ครับโอ้โหเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยไทริกจอร์จ
โอ้โห แล้วลงมานี่คือเป็น super sub ให้กับเชลซีเลยนะสำหรับจอร์จหลังจากที่พยายามมาอยู่พักใหญ่ครับเชลซี สุดท้ายก็มาได้ประตูจากตัวสำรองอีกแล้วครับ
เอนโซเฟร์นันเดส มีเนโต้ครับ speed ไปรอโคพาเมอร์วนรอบหนึ่ง กลับมาเอนโซเปิดเข้ากลางกลับตัวยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเชลซีแซงนำครับสองประตูต่อหนึ่ง
โอ้โหเปโดเนโต้ครับลูกนี้ยิงมันดีเหลือเกินครับจังหวะพลิกยิงด้วยซ้ายครับ โอ้โหผ่านมือของเลโน่เข้าไปเลยครับ มาพลิกสถานการณ์ได้ในช่วงท้ายครับสำหรับทีมเยือน
โอ้โห นี่ครับแฟนเชลซีสำคัญจริงๆนะครับ โอ้โห
นำอยู่ตั้งนานนะครับสำหรับฟูแล่มแต่ว่าพลิกกลับมาจนได้ครับ จากทางขวานะครับที่ ฝากมาจนถึงพาลเมอร์ครับดึงจังหวะรอหาช่องก่อนที่จะฝากให้เอนโซแล้วจ่ายมาถึงเนโต้ในแต่งขวาแล้วโอ้โหพลิกยิงซ้ายลูกนี้สมบูรณ์แบบเลยครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไม่อยู่ว่าตรงกลางของฟูแล่ม แล้วจังหวะให้มาเลยครับโอ้โหพลิกมาโอ้โหจริงๆบอลก็เข้าเกือบกลางประตูนะครับแต่ว่าด้วยความแรงนะครับทำให้เลโน่นี่ไม่ทันครับ โอ้โหแต่ส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนตัวของฟูลแลมเนี่ยเห็นผลเลยนะครับตรงกลางสนามเนี่ยพอถอดซาซาลูคิชไปเนี่ย ทำให้เชลซีเนี่ยมีช่องในการเจาะ
มั่นใจด้วยเอาเสียบอลไปแล้วครับแล้วคราวนี้กลับตัวได้ซัดเรียบร้อยครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ปลดล็อกได้แล้วนะครับนิโคลัสแจ็กสัน
สิบสอง นัดหลังนะครับที่ทำประตูไม่ได้นะครับหยุดอยู่แค่นั้นนะครับสถิติที่เรียน จบที่เท้าขวาของแจ็คสันในจังหวะนี้ครับ
ไคเซโดเข้ามาด้านในนะครับแล้วแทงต่อมาให้เปโดเนโตเนโตจี้เข้าหาแล้วครับตรงกลางนั่นชูมือขออยู่เนโต้ขวาเปิดเข้ากลางแล้วก็จับโล่งๆซัดโอ้โห หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับสองนาทีอีกสี่สิบเจ็ดวินาทีครับได้ประตูขึ้นนำจากเอนโซเฟอร์นันเดสอ่าแล้วครับพาเมอร์เลี้ยงหนีมาก่อนทางในมีสองครับพาเมอร์จี้เข้าหาเลยพาเมอร์มองแล้วก็ล็อกจังหวะนี้ได้เปิดเข้ากลางมาชาร์จยังไม่ได้สกัดไม่ดีเอาเข้าประตูไปแล้วครับโอ้นิโคลัสแจ็คสันครับโดนเตะอัดเข้าเลยครับ แล้วก็เป็นการทำประตูแรกของเขาในรอบ สิบสอง เกมยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับโคพาเมอร์ครับซัดให้กับเชลซีหนีลิเวอร์พูลเป็นสามประตูต่อหนึ่ง
แล้วก็น่าจะจบด้วยสกอร์นี้แหละครับแม้ว่าอลิซงเบเกอร์จะพุ่งถูกทางดาวใจของโคพาเมอร์ถูกแต่ว่า ก็พุ่งไม่ถึงนะครับ
ย้อนคืนกลับมาใหม่ครับเจมส์เจมส์โอ้โหแฟนเชียร์ให้ยิงหมุนมาแล้วหยอดโด่งตัวหลังโล่งๆโขกแล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหคูคูเรย่าครับไม่มีตัวประกบแล้วมงลูกนี้ได้เฉียบขาดจริงๆครับเชลซีขึ้นนำแล้ว
เชลซีนี่ แพ้ในเกมลีกนัดสุดท้ายสองจากสิบสามฤดูกาลหลังเท่านั้นนะครับ
พาเมอร์บรรจงมาเสาแรกติดมูริโล บอเติมใหม่มาตรงนี้ได้ซัดแล้วก็โควิลนิ่มๆเลยครับ หนึ่งศูนย์ ที่ เชลซีขึ้นนำ
โอ้กลับมาเล่นครึ่งหลังได้ห้านาทีมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้โหแล้วเป็นลูกยิงเข้ากรอบหนแรกในเกมนี้ครับซึ่ง เชลซีครับ เป็นฝ่ายชิงบุกนำก่อน เลวายโควิลครับ กองหลังทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับ โอ้โห เข้ามายิงจ่อๆเลยนะครับ ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอย จากเตะมุมที่เลือกเล่นสั้นนะครับ แล้วจ่ายย้อนไปมาก่อนที่พาลเมอร์ จะเป็นคนตักเข้ามาครับ โขกสกัดจังหวะแรกไปก่อนนะครับมูริโลแต่ กระดกมาตรงนี้นี่ ไม่ล้ำหน้าครับ ทั้งสองจังหวะเลยนะครับทั้งที่วิลเลียมส์ขึ้นสกัดแล้วไม่ไปไหนครับเนโต้ตวัดมาครับ ผ่านแมตต์เซลส์แล้วโควิลก็ tap in ง่ายๆไม่เหลือ จ่ายฉลาดมากครับลอด
อืม
มิเลนโควิชมาครับช่องว่างระหว่างมิเลนโควิชกับเซลส์ที่ออกไปบล็อกนะครับเนโต้คน assist แต่สุดท้ายแล้วเอนโซมาเรสกาครับก็ทำงานภารกิจของตัวเองได้สำเร็จครับ พาเชลซีจบอันดับสี่นะครับ พาทีมกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้เป็นหนแรกในรอบสี่ปีครับถือว่าเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับของฝั่งทีมสิงห์บลูส์ในฤดูกาลนี้ครับส่วนทาง Nottingham Forest ครับแม้ว่าพวกเขา จะสุดท้ายแล้วนะครับไม่สามารถต้านแรงเสียดทานนะครับในการ รักษาตัวเองให้อยู่ใน top ห้าได้ครับแต่การจบอันดับเจ็ดครับได้ไปเล่น ฟุตบอลยุโรป หนแรกของพวกเขาในรอบสามสิบปีแม้ว่าจะเป็นถ้วยเล็กแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวใหญ่สำหรับทีมเจ้าป่าได้เหมือนกันนะครับ
ครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ